ทางทีมแพทย์และก็โรงพยาบาลของจังหวัดยะลาออกมาโพสต์ Facebook นะคะ ในการร่วมกันตัดเย็บชุดสวมใส่และก็หน้ากากอนามัยไว้ป้องกันตัวเองสำหรับการใช้ในห้องผ่าตัด ซึ่งจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ในตอนนี้เนี่ยก็ทำให้หลายคนออกมาช่วยการหาวิธีการในการป้องกันโรคค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้าที่แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลยะลาค่ะ ที่เขามีการโพสต์ Facebook ส่วนตัว ซึ่งเป็นบุคลากรที่ได้มีการถ่ายภาพขณะกำลังช่วยกันตัดเย็บชุดป้องกัน เพื่อใช้สวมใส่ในห้องผ่าตัด โดยใช้เวลาหลังจากพักทานอาหารกลางวัน มาช่วยกันตัดเย็บชุด แล้วก็ทำหน้ากากพลาสติกใส่สำหรับใช้ในห้องผ่าตัด ซึ่งจากการสอบถามไปยังบุคลากรท่านหนึ่งทราบว่าทางทีมแพทย์และพยาบาล รวมถึงบุคลากรในห้องผ่าตัดระดมทุนกันเองค่ะ สมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทั้งผ้ากันเปื้อน พลาสติกใสฟองน้ำและอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นนำมาตัดเย็บเป็นชุดสวมใส่ป้องกันสำหรับการผ่าตัดผู้ป่วย เพื่อประหยัดงบประมาณช่วยเหลือโรงพยาบาล และช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังรอคิวการผ่าตัด ซึ่งทีมแพทย์และพยาบาลในห้องผ่าตัดค่ะก็บอกว่าตอนนี้ยังคงมีขวัญกำลังใจดีนะคะ และพร้อมที่จะรักษาผู้ป่วย ซึ่งสภาวะของการแพร่ระบาดของโรค ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ทีมแพทย์พยาบาลค่ะ